เราเจอกันขังแรกตอนไหนความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไรเมื่อไรจะทำให้เราสองคนรำิเมเวนไว้หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจหรือในตอนที่เราต้องใครมันทำให้ฉันได้รู้คิดถึงายคุณและในตอนนี้ในเวลานี้

เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ออก็อบอุ่นใจเดิงไฟที่ร้อนตอนแหน